กลับมาต่อครับ ถ้าใครงงเมื่อกี้ ขอให้ลืมมันไป ทำเป็นว่าไม่เคยได้ยินครับเราจะขึ้นเรื่องใหม่ เดี๋ยวมันจะไปเจอกันตอนท้าย คือเดี๋ยวมันจะไปมึนสองเท่าตอนท้าย แต่จังหวะนี้อย่าเพิ่งมึนนะครับ โอเค อ่ะ เราจะพูดถึงสิ่งที่เรียกว่า problems นะ คือเป้าหมายของเราใน session นี้ชั่วโมงนึงเนี้ย เราอยากจะบอกว่ามีบางปัญหาที่คุณไม่สามารถแก้ได้ เนาะไอเดียคือประมาณนี้ มีบางปัญหาที่คุณไม่สามารถแก้ได้ ไอ้คำว่าบางปัญหา ไอ้ปัญหาเนี่ยเดี๋ยวมันจะกลายเป็น language นี่คือสิ่งที่เราพูดนะ ไม่สามารถแก้ได้เนี่ย อันนี้จะโรคจิตนิดหนึ่ง คุณจะบอกไม่สามารถแก้ได้เนี่ยด้วยคอมพิวเตอร์เนี่ย คุณก็ต้องมีโมเดลก่อนว่าคอมพิวเตอร์มันทำอะไรได้บ้างเนาะ ในวันนี้ไอ้คำว่าแก้ได้แก้ไม่ได้เนี่ย เราจะแทนด้วย การที่คุณไม่มีโปรแกรมภาษา Python ที่ไปแก้ปัญหานี้ได้ เห็นไหมฮะ ไม่มีโปรแกรมภาษา Python ที่แก้ปัญหานี้ได้ ทีนี้ส่วนคุณจะเชื่อว่า อะไรที่คอมพิวเตอร์ทำได้จะเขียนเป็นโปรแกรมภาษา Python ได้ หรือไม่นั่นอีกเรื่องหนึ่ง เห็นไหมฮะ ซึ่งถ้าอะไรที่คอมพิวเตอร์ทำได้ มันต้องคอมพิวเตอร์ที่คุณมีในปัจจุบันน่ะ อะไรที่คอมพิวเตอร์ทำได้ มันต้องทำได้ด้วยโปรแกรมภาษา Python อยู่แล้ว เพราะคุณเขียนโปรแกรมภาษา Python มา simulate CPU คุณได้ เนาะซึ่งคุณจะได้เรียนแน่ๆเทอมหน้าที่เป็นวิชา ComSys Lab อ่ะ คุณต้องทำ lab เนาะไอ้ library ใน lab ก็เขียนด้วย Python library ใน lab มันก็ sim CPU คุณนะครับ ตั้งแต่ AND gate นะครับ run ไป for loop อันหนึ่งแม่ง run ไปครึ่งนาทีได้นะครับ บวกเลข3ตัวใช้เวลาครึ่งนาที เพราะแม่ง simulate ตั้งแต่ AND gate มี AND gate อยู่แสนตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ช้านิดนึงแต่ว่า อะไรที่คอมพิวเตอร์ทำได้ในปัจจุบันเนี่ยมันเขียนเป็นโปรแกรมภาษา Python ได้อยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเราต้องการจะพูดอะไรมากกว่านั้นคือ อะไรที่คุณสามารถคำนวณได้คำว่าการคำนวณเนี่ยมันอาจจะเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่าคอมพิวเตอร์ที่เรามีปัจจุบันก็ได้ คุณอาจจะมีญาณทิพย์ เชื่อมจิตได้อะไรเงี้ยแบบสามารถแก้ปัญหาได้โดยเชื่อมจิตเข้ากับพระเจ้าอะไรเงี้ย อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งซึ่งคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่นะครับ เนาะแต่ว่าในที่นี้เราขอแทนคำว่า แก้ได้ปัญหาที่แก้ได้ด้วยการบอกว่ามีเป็นปัญหาที่มีโปรแกรมภาษา Python สามารถแก้มันได้เนาะนี่แก้มันได้เดี๋ยวภาษาจะกลาย ปัญหาจะกลายเป็น language การแก้ได้คือคุณสามารถบอกได้ว่า string x อะอยู่ใน language นั้นหรือเปล่าโอเคไหมฮะนี่คือจะเป็นการ ผูกเรื่องเข้ากับสิ่งที่เราเรียนมาทั้งหมดเนาะทีนี้ถามว่าทำไม ปัญหามันกลายเป็น language เพราะว่าเราสนใจปัญหาแบบเวอร์ชันง่ายนิดนึงครับ ปัญหาที่เอาคอมพิวเตอร์มาแก้เนี่ยส่วนใหญ่เรามันไม่ได้อยู่ในรูปง่ายอย่างนี้ คุณรับ input มาคุณต้องการได้ output ใช่ป่ะ output คุณอาจจะเป็นแบบ เลขอาจจะเป็นจำนวนอาจจะเป็นรูป คุณใช้ generative AI คุณ prompt เข้าไปอยากได้รูปเป็นผลลัพธ์ออกมาใช่ป่ะคือผลลัพธ์ของโปรแกรม ผลลัพธ์ของสิ่งที่ได้จากโปรแกรมคอมพิวเตอร์มันมีความหลากหลายมากมาย แต่ว่าวันนี้เราเอาแบบ basic สุดก็คือเราสนใจปัญหาที่ ใส่ input เข้าไปแล้ว คอมพิวเตอร์โปรแกรมเราเนี่ยตอบ yes กับ no เอาแค่นี้ เช่น ใส่รูปหน้านี้เข้าไป อันนี้คือ หน้าของเพื่อนเราหรือเปล่า yes no โอเคไหมฮะอันนี้คนดีคนชั่ว yes no อันนี้ติดคุกไม่ติดคุกอ่ะประมาณนี้ผิดกฎหมายไม่ผิดกฎหมายอ่ะอย่างนี้ ปัญหาเป็นแบบนี้นะฮะแต่นั้นจะดู abstract มาก แต่ที่สนใจเอาแบบง่ายๆรับ integer x x เป็นจำนวนคี่หรือเปล่า รับ string w w เป็น palindrome หรือเปล่าตอบ yes no ทั้งนั้นเลยเนาะรับ string w w อยู่ในเซตนี้หรือเปล่าเนาะหรือว่าให้แผนที่มา ให้ตำแหน่งเริ่มต้นตำแหน่งปลายทาง แล้วก็จำนวน k ถามว่าสามารถเดินทางจาก S ไป T ได้ระยะทางไม่เกิน k ได้หรือเปล่านะอันนี้ก็ดูน่ารักเนาะทีนี้อันสุดท้ายจะดูโรคจิตนิดนึงครับ ให้โปรแกรม P แล้วก็ให้ input W ถามว่า W run P ด้วย input W เนี่ย P มันทำงานจบไหม อันนี้ก็เป็นปัญหา decision problem yes no เหมือนกันเนาะ ปัญหาที่เป็น yes no เนี่ยเราจะเรียกว่า decision problems ปัญหาต้องการการตัดสินใจ ทีนี้ถ้าเรามองดูตรงนี้นะฮะ เราเอา input ทั้งหมดที่มันต้องตอบ yes มา input เป็น string ใช่ป่ะ เซตสำหรับปัญหาใดๆอ่ะ สำหรับปัญหาใดๆนะ เอาเซตของ input ที่มันจะต้องตอบ yes มาทั้งหมด กลายเป็นเซตของ string เซตของ string คือ ที่เราเรียนมาทั้งคอร์สคือเซตของ string คือเราเรียกอะไร เราเรียกอะไรเป็นเซตของ string language โอเคไหมฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามี decision problem ใดๆแทนที่เราจะมองว่ามันเป็น problem ใช่ไหมเราก็มองว่ามันเป็นเซตของ string ที่จะต้องตอบ yes มันก็กลายเป็น language เพราะฉะนั้น decision problem อ่ะกับ language อ่ะมันคือสิ่งเดียวกัน นะมัน equivalent กัน เพราะฉะนั้น ที่เราเรียนเรื่อง language มาทั้งหมดเนี่ยเราสนใจปัญหาที่มันตอบ yes no ก็คือ decision problem นั่นเองนะฮะซึ่ง decision problem ก็มีความซับซ้อนได้เนาะเป็นแบบเป็นดังบรรทัดสุดท้าย อย่างเช่น เนี่ยให้ x x มัน odd หรือเปล่าเนาะเราก็สร้าง language มานะฮะ language e อ้าว x is even สิ เขียนตอนเขียนสงสัยงง แล้วนิยาม language le เนาะ le ก็เป็นเซตของจำนวนเต็มคู่ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นปัญหาเนี้ยเราก็ถามว่า x อยู่ใน le หรือเปล่าใช่ป่ะเพราะฉะนั้น language กับ problem เนี่ยมันสัมพันธ์กันโอเคไหมฮะเพราะฉะนั้นอย่าเวลาพูด language ก็อย่าตกใจเนาะทีนี้ เดี๋ยวเราจะพูดถึง language ของโปรแกรม หรือ language ที่เกี่ยวข้องกับคอนเซ็ปต์ของโปรแกรมด้วยนะเพราะฉะนั้นผมจะให้คุณดูก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเห็นต่อไปจะได้ไม่งงมาก มันไม่มีอะไรยาก มันแค่จะงง ถ้าคุณไม่งงก็ไม่ยากโอเคไหมฮะแต่ของที่ไม่ยาก ไม่มีอะไรที่ไม่งงเอาไม่ใช่ละ โอเค เราให้เซต P เอาเซต P ที่เราจะใช้ในนี้ก่อนนะ เซต P เนี่ยเป็นเซตของโปรแกรม Python ทั้งหมด ทีนี้ P เป็น language หรือเปล่า โปรแกรม Python เป็น string ใช่ป่ะ P ก็เป็นเซตของ string เพราะฉะนั้น P ก็เป็น language โอเคไหมฮะ นี่ได้ language อันนี้แล้วนะ อันนี้ เซตของโปรแกรม P ที่เป็นภาษา Python ที่ ทำงานจบเสมอ มีไหมโปรแกรมภาษา Python ที่ทำงานจบเสมอ มีโปรแกรมที่ไม่มี loop มันก็ใช่ป่ะ เขียนเรียน if เรียนอะไรมามันทำงานจบแน่ๆ อย่างซวยก็ crash crash ก็ทำงานจบ โอเคป่ะ เพราะฉะนั้นโปรแกรมภาษา Python ที่ terminate เนี่ยมันมีแน่นอน แต่ว่าอันนี้ก็เป็น language เหมือนกัน อันนี้เป็น language เหมือนกันนะฮะ โปรแกรมภาษา Python ที่ติด loop ตลอด ใส่ input หาอะไรไปก็ติด loop มีไหม มีเขียนมึนๆ while true ก็ติด loop แล้วใช่ป่ะ ไม่ใช่อะไรที่หาไม่ได้ใช่ป่ะ เราสามารถใส่ คู่ลำดับได้ด้วยนะ P กับ X เป็นเซตของ โปรแกรม P แล้วก็ input X ที่ เวลา P รับ X ไปแล้วเนี่ย ทำงานเราไม่ติด loop มันมีโปรแกรมบางอันที่รับ input บางอันแล้วดันไปติด loop ใช่ไหม แต่เราถามว่าเซตเนี่ยเป็นเซตของโปรแกรมแล้วก็ input ที่ใส่ให้กับโปรแกรมนั้นแล้วโปรแกรมไม่ติด loop โปรแกรมอาจจะ crash หรืออะไรก็ว่าไป แต่มันจบการทำงานเนาะ ซึ่งเราจะเขียนอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะนิยามต่อไปแต่ว่าจำ format นี้ไว้เลยเนาะก็คือว่า px เนี่ย ให้มองว่าโปรแกรม p รับ input x เนาะเพราะฉะนั้นประโยคข้างบนเนี่ยเขียนได้เป็นอันนี้เดี๋ยวเราจะเขียนลักษณะนี้เนาะ ก็คือเซตของโปรแกรม p กับ input x ที่ px terminate ก็คือ run p ใส่ x เข้าไป นะเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างที่มันชัดเจนนิดนึงว่ามันหน้าตาเป็นยังไงเนาะโอเค หรือว่าซับซ้อนกันนี้ได้ pqx ก็ p กับ Q โปรแกรมภาษา Python นะแล้วก็ px terminate แล้วก็ให้ผลลัพธ์เหมือนกันอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็น language เหมือนกัน ซึ่งอาจจะซับซ้อนนิดนึง ทีนี้นึกถึงเราทำ grader อาจารย์บัณฑิตใช่ป่ะ อาจารย์บัณฑิตรู้ได้ไงว่าโปรแกรมเราถูก เขาก็ต้องการจะ run โปรแกรมเขาเรากับโปรแกรมเขาที่เป็นคำตอบที่ถูกต้องใช่ป่ะ ใช่ป่ะ เราก็ถามว่าโอเคPQX ก็คือโปรแกรมคุณรับ x โปรแกรมอาจารย์บัณฑิตโปรแกรม Q เนี่ยรับ x แล้วมันทำงานจบทั้งคู่ไหมแล้วก็ ให้ผลลัพธ์ตรงกันไหม ถ้าตรงคุณก็ผ่านแบบนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นเวลาทำ grader ก็พูดเกี่ยวกับภาษาพวกนี้แหละนะครับ ทีนี้โปรแกรม input เนาะเดี๋ยวผมเอามาให้ดูชัดๆว่ามันเป็นยังไง สมมติว่าคุณมีโปรแกรมหน้าตาแบบนี้เนาะ รับ input x คุณก็ พิมพ์ผลลัพธ์ได้แบบนี้เนาะ นี่ accept ไม่ accept ก็ถือว่ามันพิมพ์ yes พิมพ์ no แล้วกัน โอเคไหมฮะโปรแกรมถ้า accept ก็พิมพ์ yes ถ้าไม่ accept ก็พิมพ์ no แล้วกัน ตอบ yes no เราอยากได้นึกถึงDFA ของเราอะ accept กับ reject ใช่ป่ะ ถ้ามองในแง่ของโปรแกรมภาษา Python ก็คือถ้าไหน accept ก็พิมพ์ yes ไม่ accept ก็พิมพ์ no นะฮะแบบนี้ ถ้าเราใส่ input ไปบ้าๆบอ เกิดอะไรขึ้นครับ แล้วอันนี้ accept หรือ reject อันนี้บึ้มใช่ป่ะบึ้ม ทีนี้เราไม่อยากจะไปดิวเวลาเราเรียนวิชา theory อ่ะเราไม่อยากไปแบบ อาจารย์ครับแล้วถ้าโปรแกรมผม crash อะตกลงอาจารย์จะบอกว่า yes หรือ no อะไรเงี้ยมันก็จะเป็นอะไรที่แบบชีวิตลำบากนะฮะเราก็จะสมมุติในวันนี้เราสมมุติเลยว่าโปรแกรม Python ไม่มีวันบึ้มโอเคไหมฮะ ไม่มี crash ทำได้ไงเดี๋ยวว่ากันเนาะทีนี้เวลาใส่ input เข้ากับโปรแกรมอ่ะเราพิมพ์แบบนี้ก็ได้ หรือว่าเราทำอย่างนี้ก็ได้เคยเห็นผมสั่งอันนี้ได้ไหม อันเนี้ยคือ เครื่องหมายที่บอกว่า เอาอันนี้ python le.py ใช่ไหมก็คือรันโปรแกรมนี้ อันเนี้ยคือบอกว่าไอ้เอา input มาจากข้อมูลในไฟล์นี้ เพราะฉะนั้นคำสั่งนี้ทำอะไรครับ รันโปรแกรม le.py โดยส่งตัวโปรแกรม le.py เป็น input โอเคไหมฮะ ซึ่งถ้าเคสเนี้ยมันจะบึ้ม เพราะว่ามันรับ integer ใช่ป่ะ แต่คุณเสือกเอาโปรแกรมส่งให้มันไป แต่โปรแกรมก็เป็น string ไม่มีปัญหาอะไร มันก็แค่ crash โอเคไหมฮะ เดี๋ยวเราจะเห็นตัวอย่างที่พูดถึงโปรแกรม P แล้วรับ P เป็น input ก็คือแบบเนี้ย มีโปรแกรมอันนึง แล้วตอนรันก็เอาตัวเอง เอาโปรแกรมเอา source code ตัวเองอะใส่ให้กับตัวเองเข้าไป ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน โอเคไหมฮะ ถ้าคุณเป็นโปรแกรม P ที่รับ P เป็น input ก็คือแบบนี้ ไม่ต้องตกใจ มันแค่มึน นะมันเป็นอะไรที่แบบคนบ้าที่ไหนจะไปทำ เราเนี่ยแหละครับ คนบ้าแบบเราเนี่ย นะฮะโอเคไหมฮะ ถ้าเป็นเคสนี้มันก็จะบึ้มมาเหมือนกันเนาะ แต่ว่าเราจะสมมุติว่าโปรแกรมเราเนี่ยไม่มีวันบึ้ม โอเคไหมฮะ เพราะว่า เราจะแก้โปรแกรมนิดนึงครับ ก็คือเราเอาโปรแกรม Python ใดๆมาแก้ให้เป็นแบบนี้ได้ครับ ก็คือเอาโปรแกรมมาแก้ให้มันมี main function ที่รับ input แบบ string อย่างเดียว แล้วก็โปรแกรมไม่มีทางบึ้ม สมมติว่ามี input แบบนี้เนาะเราจะแก้แบบนี้ครับ ก็คือสมมุติว่ามีฟังก์ชัน main อยู่นี้ เนาะ แล้วก็อ่าน input มาเป็น string แล้วก็โยนให้ฟังก์ชัน main แล้วฟังก์ชัน main ไม่มีโอกาสบึ้มเพราะว่าเราของทุกอย่างใส่ไว้ใน try catch ถ้ามันบึ้มเราก็แบบเออกู no โอเคไหมฮะ เพราะฉะนั้นถ้าโปรแกรม Python crash ถือว่ามัน reject มันจบการทำงานใช่ป่ะ แต่มันไม่ตอบ yes อ่ะ ก็ถือว่ามัน reject ไป โอเคไหมฮะ เราทำแบบนี้เพราะว่าเพื่อความสบายใจของเราในการพูดต่อไป แต่ถ้าเกิดคุณแบบไม่ค่อยซีเรียสมากว่ามันต้องได้แบบที่เราพูดไปก็ไม่ต้องสนใจก็ได้ นะ โอเค เพราะฉะนั้นเราสมมุติว่าในที่นี้เวลาพูดถึงโปรแกรมภาษา Python เนี่ยมันเป็นแบบนี้เนาะ คือเวลารันโปรแกรมด้วย input x เนี่ย ก็ โปรแกรมเนี่ยมีผลลัพธ์ได้สองสามแบบ แบบแรกคือจบตอบ yes แบบสองคือจบ ตอบ no แบบสามคือ ไม่จบ ถ้าโปรแกรมรันไม่จบ มันก็ไม่ crash ใช่ป่ะ แล้วก็ไม่ตอบ yes ไม่ตอบ no มันก็ไปเรื่อยๆของมันนะอันนี้คือ does not terminate terminate คือจบ มันจะมีสองคำที่เราใช้ terminate กับ halt ความหมายเหมือนกันนะ halt คือโปรแกรม halt ก็คือแบบกูจบ terminate คือแบบกูตาย Terminator อะเคยดูไหมฮะ Terminator ก็คือตัว terminate มา terminate คุณเนี่ยครับถ้าโปรแกรม crash ก็ถือว่า terminate แล้วตอบ no นะครับ มันก็เป็นไม่ได้ มันอาจจะ crash โดยแบบ Python พัง คือถ้า Python ไม่พังมันจะไม่ crash นะเพราะเอิญ Python มันแบบ interpreter มันอาจจะพังได้ เพราะเราก็ไม่รู้มันรันยังไงหรอกทีนี้อ่ะมาดูอ่ะตรงนี้เรื่องสำคัญแล้วครับใครเปิดคอมปิดคอมก่อนเลยครับ ยากมากจริงไม่ยากมากแต่ถ้าเข้าใจทีเดียว แล้วจะเข้าใจเลย ถ้าไม่เข้าใจไปอ่านเองพนันได้เลยว่า 50% จะงงต่อ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นคิดตามนิดนึง เดี๋ยวเราจะพิสูจน์ว่า เรารู้สึกว่าบางปัญหาเราแก้ไม่ได้เห็นไหมฮะจะพิสูจน์ปัญหาแก้ไม่ได้พิสูจน์ยังไง ถ้ามีปัญหาอยากพิสูจน์ว่าเราปัญหานี้แก้ได้ คุณก็บอกว่าอันนี้โปรแกรมใช่ปะแก้ได้ไม่ได้ก็ว่าไปแต่ว่า คุณเอาโปรแกรมมา คุณมีของที่จับต้องได้ว่า โอเค มันแก้ได้นะเพราะฉะนั้นการพิสูจน์ว่าpossible เนี่ย บางทีคุณก็แค่แสดงโปรแกรมใช่ไหมนี้เราจะบอกว่ามีปัญหา อะไรไม่รู้ปัญหาสักอย่างหนึ่งซึ่งเดี๋ยวเราจะนิยามว่าเป็น language เนาะที่ไม่มีโปรแกรม Python แก้ได้ ไอ้คำว่าไม่มีเนี่ย มันพิสูจน์ยากมาก โอเคไหมฮะ ซึ่งเราก็ไม่คิดว่าคุณจะพิสูจน์ได้หรอก จริง คืออยู่ๆบอกว่ามันไม่มีอ่ะมันพิสูจน์ยากมาก ยากมากๆผมว่าพิสูจน์ไม่ได้ แต่มันมีแต่คำหนึ่งครับ ถ้าชีวิตมนุษย์มันอย่างนี้ครับ คือมันมีคนพิสูจน์มาแล้วว่ามีบางปัญหา มีปัญหา P ที่ คือถ้าพิสูจน์เริ่มจากศูนย์เนี่ยนะฮะพิสูจน์เลย บอกว่าปัญหานี้ไม่โปรแกรม Python แก้ได้เนี่ยแม่งพิสูจน์ยากมาก จริงๆก็ไม่ยากเดี๋ยวเราก็จะได้เรียนแต่ว่าอยู่ๆจะมานึกบทพิสูจน์แบบนี้ได้ คุณต้องแบบ ต้องแบบ ผมไม่รู้ว่าต้องคิดอะไรยังไงถึงนี่ได้ ต้องเก่งมากๆหรือไม่ก็ ซึ่งคุณอาจจะมีเพื่อนที่เป็นแบบนั้นพิสูจน์ได้ก็ได้ เราไม่ได้คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้มันอาจจะเป็นไปได้ก็ได้แต่ว่า เราไม่ได้ expect ว่าทุกคนจะต้องพิสูจน์นี้ได้ แต่ว่าเราจะแบบนี้ครับ มันมีคนพิสูจน์มาแล้วว่ามีบางปัญหา เรารู้ว่ามีปัญหา A ปัญหา B ปัญหา C มีปัญหาเต็มหมดเลยที่ เรารู้แล้วไม่มีโปรแกรม Python แก้ได้ โอเคไหมฮะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะพิสูจน์ 2-3 อันเลย ทีนี้ถ้าเราเริ่มต้นจากการที่เราทราบว่ามีบางปัญหา ที่ไม่มีโปรแกรม Python ใดๆแก้ได้แล้วเนี่ย การจะพิสูจน์ปัญหาอื่นว่ามันแก้ไม่ได้เนี่ย มันไม่ใช่อะไรที่เป็นไปไม่ได้ต่อไป โอเคไหมฮะ โอเค ไอเดียพื้นฐาน เป็นแบบนี้เนาะ ผมจะพูดใหม่ โอเค คุณรู้จักการเรียก subroutine ปะ เรียกฟังก์ชัน เคยเขียนโปรแกรมแล้วเรียกฟังก์ชันปะ ต้องเคยดูว่าไม่งั้นโปรแกรมแม่งอ่าน input ก็ไม่ได้ใช่ปะ โอเคไหมฮะ งั้นผมจะวาดรูปใหม่แบบนี้เนาะ อันนี้โปรแกรมคุณรับ input เข้าไป เรามองเป็นกล่องอย่างนี้แล้วกันนะ รับ input เข้าไป ให้ผลลัพธ์ออกมาใช่ไหมนี่ input ถ้าคุณมองโปรแกรมว่าเป็นการไหลของ input เอาไปยัง output เนี่ย การเรียก subroutine เนี่ยมันอาจจะเป็นแบบนี้ครับ ก็คือโปรแกรมคุณเอา input ไปทำอะไรไม่รู้แหละ อันนี้โปรแกรมคุณเองทำอะไรไม่รู้เสร็จแล้ว มี subroutine อันหนึ่ง subroutine A คุณก็ส่งอะไรไม่รู้ไปให้ A แล้วได้ผลลัพธ์จาก A เอาไปประมวลผลต่อทำนู่นทำนี่ได้ผลลัพธ์ออกมา เห็นไหมฮะดูรูปนี้ออกแล้ว คือในโค้ดเราอะถ้าเกิดเราไปเรียกใช้ A ก็เหมือนว่าเอา input โยนให้ A แล้วก็เอาผลลัพธ์จาก A ออกมา บอกเหมือนเป็นแบบ เหมือนไปเรียกใช้เพื่อนนะครับ เคยใช้เพื่อนไหมหลอกใช้เพื่อนไม่ต้องหลอกก็ได้ใช้ตรงๆเฮ้ยมึงทำการบ้านให้กูหน่อย เพื่อนก็เอาการบ้านไปทำเสร็จออกมา คุณก็เอาไปส่งเห็นไหมฮะ อันนี้การเรียก subroutine การเรียกฟังก์ชันก็เป็นแบบนี้เวลาคุณเขียนโปรแกรม Python หรือเขียนมา C นะครับ สั่ง malloc เคยสั่ง malloc ปะ เชี่ยเรียน malloc แล้วด้วยอ่ะ สั่ง malloc ได้อะไรกลับมา ได้ pointer malloc ทำอะไรรู้ไหม ไม่รู้ ก็เป็นกล่องแบบนี้ครับ โอเคไหมฮะ โอเคไหมฮะ ทีนี้ถามใหม่ ถ้าคุณเขียนโปรแกรมสักอันหนึ่งเนาะ แล้วคุณใช้ malloc แล้วทำงานได้ แปลว่าถ้าโปรแกรมปัญหามองในแง่การแก้ปัญหาเนาะ อันนี้สมมุติว่านี่เป็นโปรแกรม X แล้วกัน ผมยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งก่อน ให้เห็นภาพเนาะ คุณบวกเลขเป็นปะ บวกเลขเป็นปะ เป็น คูณเลขเป็นปะ เป็น สมมติว่ามีเด็กคนหนึ่งบวกเลขเป็นอย่างเดียว คุณบอกว่า เอ้ย คุณก็คูณเป็น จริงปะ คุณก็บอกเด็กว่า เอ้ย ถ้าอยากคูณ ยกเว้นเลขลบ เลขทศนิยมเลขแบบ basic อยากคูณ 158 คูณกับ 75 ก็ไม่มีอะไรก็บวกไป 75 ครั้ง มึงบวกเป็นใช่ไหม มึงต้องคูณเป็น ถูกปะ เหนื่อยนิดนึง แต่ว่าทำได้ ไม่ต้องสอนอะไรใหม่เลย บวกเป็น ก็ต้องคูณได้ แต่เหนื่อย โอเคไหมฮะ งั้นแปลว่าอะไรครับ ถามว่าปัญหาไหน ยากกว่ากัน การคูณหรือการบวก เอาใหม่นะ เมื่อกี้ผมทำอะไร ช้าๆเนาะ กลับมารูปนี้ ผมอยากจะคูณเลขใช่ป่ะ ผมอยากจะคูณเลขรับ A กับ B มา ผลลัพธ์อยากได้ A คูณ B ใช่ป่ะ ผม บวกเป็น อันนี้บวก ผมสามารถ คูณโดยการบวกได้ โอเคไหมไม่ต้องเรียนอะไรเพิ่มบวกเข้าไป โอเคไหมฮะเพราะฉะนั้นในมุมนี้เนี่ย บวกกับคูณอะไรยากกว่ากัน คุณอาจจะฟังไม่ออกผมจะพูดใหม่เนาะที่เราทำเมื่อกี้เป็นการบอกว่า ถ้าคุณบวกได้ คุณก็จะคูณได้ ใช่ไหมความหมายนี้โอเคไหมถ้าบวกได้ก็จะคูณได้ แล้วบวกกับคูณอะไรยากกว่ากัน มันจะมีคนที่บวกได้แต่คูณไม่ได้ไหม ขอแค่คุณเดินไปบอกเขาว่าถ้าคูณให้ทำแบบนี้ ถ้าคุณบวกได้คุณก็จะคูณได้ถ้าคุณเชื่อประโยคนี้ก่อนนะถ้าบวกได้ต้องคูณได้มันจะมีคนที่ บวกได้แต่คูณไม่ได้ไหมไม่มี ใช่ป่ะ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันไม่มีคนที่บวกได้แต่คูณไม่ได้เพราะฉะนั้น บวกกับคูณอะไรยากกว่ากัน บวกยากกว่าบวกยากกว่าคูณนะครับ คุณอาจจะแบบเฮ้ยเชี่ยสมองกูกลับแล้วว่ะ เอาใหม่เอาใหม่ทีนี้กลับมาดูปัญหาเราว่า สมมตินะ เอาบวกกับคูณเป็นต้นแบบเป็นกรอบไปก่อนเนาะ สมมติว่าผมรู้ว่าผมมีปัญหา B ปัญหา C สักอย่างปัญหา C นะ ที่แก้ไม่ได้ ไม่มีทางแก้ปัญหา C ได้ โอเค ไม่มีทางแก้ปัญหา C ได้แต่ว่า ผมมีอีกปัญหาหนึ่งชื่อปัญหา D ผมไม่รู้ว่าแก้ได้ไม่ได้เนาะ โอเคไหมฮะ ผมไม่รู้ว่า D แก้ได้หรือแก้ไม่ได้แต่ผมรู้ว่า C เนี่ยแก้ไม่ได้ ทีนี้สมมุติว่าผม ไปพิสูจน์อะไรสักอย่างหนึ่งแบบนี้ครับผมจะมีประโยชน์ให้คุณดูสองอันซึ่งมันใกล้กันมากแต่ไม่เหมือนกันเนาะ เรามีอันนี้ก่อนนะ อันนี้แก้ไม่ได้ อันนี้ D แก้ได้หรือเปล่าไม่รู้นะเสร็จแล้วผมพิสูจน์ประโยคมาสองอันนะครับ ดูตามรูปนี้ก่อนนะประโยคแรกผมพิสูจน์ว่านะฮะ ถ้าแก้ C ได้ จะแก้ D ได้ ไก่ประโยคหนึ่ง ถ้าแก้ D ได้ จะแก้ C ได้ ประโยคที่หนึ่ง ประโยคที่หนึ่ง ให้อะไรกับเรา ไม่ให้อะไรเลย เพราะเรารู้ว่า C มันแก้ไม่ได้อยู่แล้ว มันคือ if false ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้น ประโยคหนึ่งเนี่ย จริงแน่ๆจริงจริงสัตว์เป็ด ข้างหลังจะเป็นอะไรก็ได้ แม่งจริง เพราะว่านี้มัน false โอเคไหมฮะนั้นประโยคหนึ่งไม่มีประโยชน์หาอะไรเลย เพราะเรารู้ว่า C มันแก้ไม่ได้ใช่ป่ะ คุณไป if ถ้าแก้ C ได้ชีวิตก็ไม่มีประโยชน์อะไรมาดูประโยคสองครับ อันนี้คือประโยคที่แบบเศร้าเศร้ามาก คุณอาจจะรู้สึกว่าประโยคนี้ดูโรคจิตนะมนุษย์ที่ไหนจะใช้ประโยคนี้ใช่ป่ะเดี๋ยวตอนทำข้อสอบครับ เพื่อนคุณครึ่งหนึ่งจะพิสูจน์ออกมาเป็นแบบนี้ แต่ผมจะไม่ย้ำคือเมื่อก่อนผมย้ำมากเลย ถ้ากดคุณพิสูจน์มาให้ดูดีๆว่าคุณพิสูจน์ผิดด้านหรือเปล่า แม่งเลยพิสูจน์ผิดด้านมากันหมดเพราะบางคนเริ่มต้นถูกด้านแล้วเอ้ยกูผิดด้านก็เลยกลับก็เลยตอบผิดหมดเลยนะนั่นก็ แต่ครึ่งหนึ่งจะทำมาเป็นแบบนี้ครับเอามาดูข้อ2ครับ ถ้าผมพิสูจน์นี้ครับ ถ้าแก้ D ได้จะแก้ C ได้ ให้อะไรเราไหม ถ้าแก้ D ได้จะแก้ C ได้ แต่เรารู้ว่าเราแก้ C ไม่ได้ใช่ปะ เราก็เลยสรุปว่า แก้ D ไม่ได้ เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นหนทางหนึ่ง ในการพิสูจน์ว่าปัญหานี้มันแก้ไม่ได้เนาะ ถ้าเรารู้ว่าบางปัญหามันแก้ไม่ได้อยู่แล้ว คือเราไม่ได้เริ่มจากศูนย์ zero to one ไม่มี ในจักรวาลเรามันมี30แล้วคือเราต้องการทำตัวที่31โอเคไหมฮะ ถ้าคุณรู้ว่าปัญหามันแก้ไม่ได้ วิธีการจะบอกว่าอีกปัญหาหนึ่งมันแก้ไม่ได้ ก็คือ ไปบอกว่า ถ้าคุณแก้ปัญหาใหม่ได้ คุณจะไปแก้ปัญหาเก่าได้ แต่ปัญหาเก่ามันแก้ไม่ได้แล้วปัญหาใหม่มันแก้ไม่ได้เหมือนกัน เห็นไหมฮะ ไอเดียมีแค่นี้ทั้งหมดเลยที่ผมพูดมาครึ่งชั่วโมงคือประโยคนี้ ถ้าคุณเข้าใจประโยคนี้ นอนได้เลย เยี่ยม เดี๋ยวเราพิสูจน์กันครับ แต่ว่ากลับมาดูรูปนี้ก่อน ถ้าแก้ D ได้จะแก้ C ได้ แปลว่าอะไร เราจะทำของแบบนี้ครับ ประโยคสองจะพิสูจน์ยังไงเนาะไอเดียเราจะกลับมาเหมือนรูปนี้ครับ เราจะพิสูจน์เหมือนรูปนี้เลย เราจะทำกล่องแบบนี้ครับ เราจะสร้างอันกอร์ที่จะแก้ปัญหา C ใช่ป่ะ เราจะสร้าง เราจะมีวิธีการที่แก้ปัญหา C ซึ่งเรารู้ว่ามันแก้ไม่ได้อยู่แล้ว แต่ว่าเราจะสร้างมันวิธีแก้ปัญหา C แต่ว่าในการแก้ปัญหา C เนี่ย ใน step หนึ่งเราจะเรียกปัญหา D เราจะแก้ D แล้วก็ทำอะไรไม่รู้แหละทำอะไรไม่รู้เราได้ผลลัพธ์ออกมา จำรูปนี้ไว้เนาะ คือเราต้องการจะบอกว่า D แก้ไม่ได้ โดยการที่เอาอันกอร์ที่แก้ D เนี่ยไปแก้ C ถ้าคุณมี subroutine ที่แก้ D คุณแก้ C ได้ โอเคไหมฮะ ถ้าคุณสามารถแสดงแบบนี้ได้ คุณก็แสดงว่า D มันแก้ไม่ได้ เพราะเรารู้ว่า C มันแก้ไม่ได้ด้วยเช่นเดียวกัน logic มีแค่นี้ โอเค เพราะฉะนั้นถ้างงกลับมาที่รูปนี้เนาะ ก็คือประโยคนี้ ผมไฮไลท์ไว้ก่อน มันต้องมีคนงงแน่ๆ ผมสอนมา10 ปี ถ้าคำนี้สอนแล้วไม่มีใครงง ผมจะปิดโมโม่เลี้ยงทุกคนในคลาสเลย ถ้าเขาสอบเรื่องนี้เราเต็มทุกคนในห้อง ทุกคนในห้องเลยนะ ผมปิดโมโม่เลี้ยงเลย อ่ะ กลับมาดูรูปนี้ โอเค ไอการพิสูจน์อันนี้เดี๋ยวเราจะมีคำเรียกมันนะฮะว่า reduction เพราะฉะนั้นได้ยินคำนี้ อย่าตกใจ โอเค อ่ะ มาดูรายละเอียดกันครับ